อยู่กับTRRINบ้านนี้มีรักนะครับวันนี้ก็วันนี้จะมาเล่นเกมภาษาไทยนะครับภาษาไทยมันอยู่คู่เรามานานแล้วเราก็ต้องเขียนให้ถูกต้องคือถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องต้องมีการลงโทษกันนิดหน่อยซึ่งกติกาเกมจะเป็นยังไงนะครับ
ชุดชุดเสื้อผ้าคุณครูนี่แต่งตัวไง
นี่ไง
รีบเช็คหน่อยครับรีบเช็ค ไหนเช็คเช็คเช็คหน่อย
เสื้อเท่าไหร่ครับดูเกง ใส่เกงเหี้ยหมาย
กติกาเกมนะฮะมันก็จะมีคำศัพท์คำศัพท์ในนี้มันมียี่สิบคำเราก็จะแบ่งกันเป็นสี่รอบก็จะตกรอบละห้าคำผมก็จะพูดคำแต่ละคำแล้วก็ต้องนักเรียนเนี่ยก็ต้องเขียนให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยคุณก็จะไม่ได้แต้มนะครับซึ่งแต้มมันมีผลยังไงนะครับก็คือรอบแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีห้ารอบใช่ไหมครับก็จะมีคะแนนเออใช่สี่รอบมันมีคะแนนเต็มห้าคะแนนแล้วคราวนี้มันก็จะแบ่งกันเป็นสี่คนอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะตีอันดับสี่ส่วนอันดับสองเนี่ยจะตีอันดับสามถ้าคะแนนเท่ากัน ผมมีกติกาพิเศษครับผมเดี๋ยวรอชมเลยเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าครับนักเรียนพร้อมยังครับ พร้อมยังครับผม เอาไปไปเริ่มเรียนครับผมมาครับสวัสดีคุณครูแล้ว
ไปเมื่อกี้
บท
นักเรียนสุดหล่อสุดสวยทำความเคารพชาติ
เลย สุดหล่อนักเรียนสุดหล่อสุดสวยทุกคนทำความเคารพคุณครูครับ
สวัสด
ดี ครีับครู
ครับ
เฮ้ยโอ้
กันเลยสอน
ย
กูครับสุรเชษฐ์มันแกล้งผม
ชื่อมึงเก่าเลย
ชื่อชื่อกูอายุสี่สิบปีเลย
เอ้ยน้อยออกเอ้ยน้อยออก
กู
ไอ้กูสอง
เอ้ย กูสามมันตี
ไอ้ตีเลยปะ
ตีเลยได้ปะ
ไม่เล่น
ได้อันดับแล้วนี่
เอามารอบแรกรอบแรกนะครับก็จะมีห้าคำตั้งใจฟังดีๆนะครับผมองคชาตครับผม
มาครับ ชาติ
ครับ
ไอ้เหี้ยมันลอกกันอะไรอย่างเงี้ย
ใครเขียนเสร็จก็เก็บกระดาษเลยเดี๋ยวมาโชว์พร้อมกัน
หำโด่งขอดูด้วยดิหำโด่ง
เฮ้ยเฮ้ยสุรเชษฐ์นายอย่าลอกเราได้ปะนายนายนายทรงเชื่อเหมือน
ทำ
นักเรียนแลกเปลี่ยนนะ
นักเรียนแลกเปลี่ยนมาจากไต้หวัน
นายชื่ออะไรชื่อทหารหรือ
อันนี้เรียนรอดอไง
เรียนรอดอ
อ๋อเรือรอดอเฮ้ยนายหนาวปะวะ
รอดอรอดอ เอ้ยร้อน
เฮ้ย
โอ้โ
เวร
โอ
ห้
กลัวลอกจัดไอ้เหี้ย
โอ้ยมันกลัวลอกจัดไอ้ไอ้เหี้ยตัวนี้ตัวลอกเลยไอ้ตัวแบบนี้ส่วนใหญ่ตัวลอกเลย
สุรเชษฐ์ เออ เออ
เสร็จแล้ว
โอ้โห นี่ลายมือเปิดเปิดหมดทุกคนครับองคชาตของทุกคน
โอ้ยเปิด
เอ้ยเหมือนกูติดคุกเลยหัวเกรียนพอดีเลย ตรงเนี้ย
เอามา
เฮ้ยมีคนแตกต่างนะ
เออ
มีคนหนึ่งอะ
คำแรกนะครับผมองคชาตผิดหมดเลยครับผม
เอา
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 องคชาตต่อเต่าไม่มีสระอีครับผมแหม
เฮียกูว่าแล้วกูเริ่มเดาทางเกมมาหลอกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเริ่มเป็นละ
อ่ะต่อไปถั่วพูครับถั่วพู
ถั่วพู
ถั่วพู
ไอ้หำโด่งขอดูหน่อยดิ
เฮ้ยยานายสุรเชษฐ์นายทรงเจ้าเหวิน
ถั่วพูนี่หน้าเป็นหน้าตาเป็นไงครับครู
เลือกสีกันแล้วก็ใครยิงดำลงก็ชนะ
ไอ้นี่ครูอธิบายคำว่าองค์องคชาตนี่หมายถึงอะไรครับ
คุย คุย
แล้วทำไมถึงไม่มีสระอีครับ
เพราะว่าชาติสระอีเนี่ยมันหมายถึงชาติระลึกไงหมายถึงชาติเกิด
อ๋อ
เลยจะเป็นแบบว่าเรื่องของกูอย่างเงี้ย
จูแล้ว
เหี้ย
ตัวนี้มันขยันหลบขยันซ่อนเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยแม่งกลัวคนดูเหลือเกินไอ้เหี้ย
เอามาเปิดถั่วพูเลยครับ
นะ
มึงถั่วพูดเฮ้ย
เออแล้วทำไมมึงไม่เปิดพร้อมกันมาเลยวะ
เฮ้ยเฮียเราเราเหมือนกันไอ้เฮียไอ้เฮียสองคนนี้เหมือนกัน
ไหน ไอ้เหี้ยพวกมึงมั่วแล้วมันไม่มีลอลิงไอ้สารมึงแพ้แล้วเออ
มา เฉลยนะครับผมถั่วพูที่ถูกต้องนักเรียนจีนนักเรียนทหารครับผมที่ถูกต้อง
โอ้ พวกโง่กูบอกแล้ว
แย่
คน
ครับ
แล้วเว้ย
ไทยจริงปะวะ
เออมึงเจอนักเรียนจีนอ่ะ
นักเรียนจีนกับนักเรียนทหารนำนะครับหนึ่งแต้ม
อืม
คำต่อไปนะครับกระพงครับ
ปลากระพงเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่
เฮ้ยหำโด่งมึงคิดนานเขียนดิ
ยังโอ้ยเหี้ย
ไอ้คนไทยยังไงมึงคิด
ทหาร
มึงจะมานั่งนึกภาษาไทยบ้าเปล่าไอ้เหี้ย
มึงโดนจ่าบ่น
เออกูรักประเทศชาติไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงโดนมันสั่งหมอบนะมึง
อืม
เอาตัวนี้มาให้กู
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกูเริ่มขี้เกียจลุกแล้ว
มึงก็เขียนเขียนแม่งเถอะลายมือกูเลยทุเรศหิมะเงี้ย
กระพง
ของทุกคน ไอไอเคอร์ไอรอเรือนี่คือที่อะไร
ไม่เอาไง
เฉลยนะครับนักเรียนทหารผิดคนเดียวครับผมได้แต้มทุกคน
อ๋อไอ้เหี้ยกูมีรอเรือ
เฮ้ยนี่ไงไอสูตรกูเขียนไว้ก่อนแล้วก็ห้ามเชื่อมั่นตัวเอง อะไรที่กูคิดว่าถูกเนี่ยไม่น่าถูก
เอามาตอนนี้นักเรียนจีนนำนะสองแล้วก็หนึ่งกันหมดทุกคนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะต่อไปครับต่อไปนะฝักไฟ
ฝักไฟ
เออ
เชี่ยเขียนยังไงวะฝักไฟฝักฝัก
ไอ้ยี่ได้ให้คนสุดท้ายเลย
มึงคิดนานเนี่ยเอ้ยมึงนับเวลาดิมึงนับเวลามันดิไอ้เหี้ย
ไม่อยากมึงทำโทษเกิน
โหมึงถ้ามึงลองจับมาแขนเสื้อมันนะมึงจะอยากเขียนหน้าเหมือนกู
เมจิกเอาหน้า
ไม่แต่จริงๆตอนตอนมึงกูแบ็คเซเว่นมึงก็บอกให้ซื้อปากกามาก็ได้
เรางบน้อยเราไม่มีสปอน
ใครจะเข้าให้มึงไอ้ช่องสนุกนี้
มึงมึงเล่นอย่างนี้ใครเข้ามึงโคตรสะทุนเลยแต่ละอย่าง
ไม่นี่โคตรการศึกษานะเว้ย
อ๋อรักชาติขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเราไม่ได้แบบทดสอบภาษาอย่างอื่นอะไรเงี้ย
สเปนไหมวันหลัง
อืม
มึงก็
มาได้เวลาเปิดคำว่าฝักไฟครับ
ฝักไฟ
ฝักใฝ่กูอยู่นี่นะอันล่างนี่ เห็นไหม
ทุกคนถูกต้องครับผม
อื
เอ
ม
อ
ไปคำสุดท้ายนะขึ้นใช่
ขึ้นใช่
ไอ้นี่มันผักจีนนะ
ขึ้นใช่
ขึ้นช้าเปล่า
ขึ้นใช่ What the fuck
เหี้ยอะไรวะมันมันออกเสียงอย่างนี้จริงเหรอมึงมึงกลัวลอกกันเลยมึงความไปเลย
ความเลยกูความเลย
ไอ้มึงนั่งโต๊ะข้างกันก็แบ่งกันหน่อยกูไอ้จีนชนะแล้ววะ
เอาละครับเปิดครับว่าคำว่าขึ้นใช่
ไม่ไม่เหมือนกันทุกคนเลยวะเนี่ย
ทำไมมันไม่เหมือนกันเหรอสระอือหรือสระอือ
ขึ้นไหนก็ขึ้นน่ะ
เออ
โอเคครับเฉลยนะครับผมคำตอบที่ถูกต้องเลยอ่ะเป็นใครครับผมเป็นใครครับผม
เออ
จะไปรู้ไหมล่ะก็เลยดิ
ไอ้เหี้ยถ้า
ว่าเออมีมีคนถูกไหม
เหี้ยรู้ไหมล่ะ
เออมีคนถูกไหม
มี
สระอ่ะมันมีอันเนี้ยสระอืออันเนี้ยสระอือ
ไม่เหมือนไม่เหมือนกันสักคนเลยมันต้องมีคนถูกคนเดียวอ่ะ
ตอบที่ถูกต้องนะครับ
แต่อยากให้กูลุ้นทำไม
ลุ้นนานป่ะ
นักเรียนจีนครับผม
โอ้มันเป็นใครวะ
เหี้ย
เฮีย
มึงเป็นคนจีนยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยเขียนถูกหมดเลยสัส
ไม่ใช่นี่อ่ะคลื่นใช่ไง
เออมันคลื่นไง
กูพูดแล้วว่าขึ้นใช่
มันบอกขึ้น
อ๋อขึ้นใช่
ขึ้นแพ้
ยากไหมครับ
อืมแพ้คนจีนไงเหี้ยแม่งเอาผักจีนมามันโกงไอ้เหี้ยมันนำไปแล้วมึงเลิกเล่นไม่ให้
เฮียขึ้นใช่
เหลือสามคนสามคนคำต่อไปนี้นะครับเป็นคำว่าผูกพันครับ
เล่นแล้ว
ผูกพัน
อืม
ผูกพัน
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 กูเขียนถูกวะ
ไอ้เหี้ย ลุ้นไว้ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วถ้าผิดกันหมดเลยจะทำไงต่อ
ผิดกันหมดก็
ถึงจะมองกระเป๋ายิงฉุบเลย
ก็ก็เอ้ยมึงก็
โอ้โห
เอามาเขาผูกพันนะครับเปิดเลยครับผม
ผูกพัน
กูผูกพันแบบพันเลยอะ
คำตอบที่ถูกต้องเลยอะ ไม่มีทอทงนะครับผม
ก็ถูกสองคนฮะ
มันอ๋อ
มึงก็ผิดคนเดียว
งั้นไอ้อ้ำก็ที่โหล
เอามาต่อไปนะครับเหลือสองคนอ่ะไปฉุบเลย
เอา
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 แล้วเอาครูแล้วที่สอบมาสองซับ เอ้ยกูชนะ
เอ้ามึงกับกูดิ
ผมชนะครับผมชนะครับ
มึงกับกูดิ
เล่นตั้งนาน
ไม่ให้กูเล่นทำไมวะ
เอามามา มารอบสองรอบสองเรียงกันเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่คำแรกนะครับผมเจตนารมณ์
คำว่า
โอ้โห ที่ปกติกูกูเรียนไอ้นี่ฮะกูต้องมีเขียนบทใช่ปะกูโดนสั่งแก้ตลอดเลย คำผิด ไอ้เหี้ยกูเรียนภาพยนตร์กูสะกดภาพยนตร์ผิดทุกครั้งเลยเรียนภาพยนตร์คำว่าภาพยนตร์กูสะกดผิดทุกครั้งเลย
ทำไมมันตกกันเนี่ย
เฮ้ยมึงภาพยนตร์มึงจะแทงมึงจะสับศอกกูทำไมเนี่ยเฮ้ยว่ากูถูกแล้ววะเฮ้ยหรือไม่ถูกวะ
เอามาคำว่าเจตนารมณ์นะครับ เจตนารมณ์นะครับผมไม่มียอยักษ์นะครับผมแหม
เฮ้ย มึงก็ต้องอธิบายดิว่าใครไอเนี่ยไม่ใช่การันไม่ใช่ตัว
เออ
มึงอะผิดคนเดียว
เดียวที่ผิดเออก็แค่เนี้ย
เฮ้ยมึงเถียงครูเหรอ
เอ้ยมึงอย่าเถียงงี้
เออกูเถียงดิก็ครูมันอธิบายโง่อะ
เถียงครูเหรอสามคนถูก
เลย
ใช่ครับคนถูก
อ๋อสามคนถูกเอ้ยได้คนละแต้ม
ถ้ามันอธิบายปกติก็เถียงไปนานแล้ว
พร้อมยังคำต่อไป
ไอ้เหี้ยคนจีนมันรอเขียนแล้วน่ะมึงช่วยบอกเขาทีเถอะ
คำว่าคริสตกาล
คริสตการ
เฮ้ย เนี่ยถ้ากูผิดกูหมาเลยเนี่ย
ระวังนะเว้ยเขารอลงโทษมึง
คริสตกาลนะครับ
มึงเข้าเข้าโบสถ์บ่อยไม่ใช่เหรอคริสตการปีเหรอ
ว่าต้องคิดแบบว่า K I S S อะ
คิสเหรอ
เอ้ย
มึงศาสนาคริสต์ใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้ามึงผิดอ่ะก็คือพระก็คือ
ก็ก็เป็นเหมือนเดิมแค่โง่ภาษาไทย
ก็คือพระเยซูไม่
เฮ้ยไฟดับ
เฮ้ย
เอ้ยอยู่ดีวิดีโอก็มืดเลย
เอ้
โอ้ย
ยเอ้ย
โอ้ย
มาเปิดคำว่าคริสตกาลเลยเมาควันเลย
กูอยากแก้กูแก้ทันปะ
ไม่ทัน
ถูกปะเห็นว่า
เอาดู เออหัวเราะกันน่ะ
มึงไม่มีใครถูกเลยกูว่า
คริสตกาลนะครับ
มึงสะกดดิมึงสะกดดิ
แล้วกดมา
เออสะกดเลย
คอควาย
อ่าคอควายอ่ะ
เออ
ไปกูแพ้ละ
ไอผิดก็โง่แล้วคอควายเนี่ย
มึงสอดสลามมาจากไหนซิตการ
นิตกา
เฮียมึงจีนของแท้เลยดิว่ะ
รอเรือสระอีสอเสือ
เว้ย
เออ
เสือ
ต่อเต่ากอไก่
กอไก่
เออ
สระอา
สระอา
เฮ้ย
ลอลิง
เออ
ลอลิงแค่นั้นอะ
หมดละ
เอาผิดหมด
หมดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเรื่องมีนอนเล่นกันร้านหนึ่ง
มึงกะลันกันทำไมอะ
คิดการเฮียมีเท่านี้ก็ก่อน
แต่กูถูกด้วยกูแค่เกิน
เอามาคำต่อไปเท้าความ
เท้าความ
มันเอาคำศัพท์แบบว่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วมาคุยกันเลย
เออมึงจะเท้าความคุยกับใครอะ
เสร็จแล้ว
มา
โอเคนะครับเท้าความ
เห็นปะ เห็นไหม
คำตอบที่ถูกต้องคือไอ้เคอร์ครับผม
โอ้
เท้าเป็นเท้าเท้าเลยนะครับเท้า
เท้าแบบ เท้าเลย
เออ
เลยเหรอ
นี่กูว่าแล้วต้องอย่าเชื่อตัวเองมันเป็น
เอ้ยไอ้ยี่นี่เท้าแล้ว
มันเป็นเท้าของความไงฐานของข้อความ
อืม มึงแลดูมีความรู้ดีกว่า
แต่มันเขียนบทผิด
แล้วทำไมมึงเขียนบทไม่รู้เรื่อง
ตอนเขียนไม่มีคนมารอตีตูดกูที กูนำไหมกูนำฮะ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองศูนย์
คำต่อไปนะครับขัดสมาธิ
โอ้โห
โอ้ โหไอ้จีนมึงอย่าคิดนานไอ้กลัวกูถูกอ่ะ
ยอมแพ้ได้ปะ
ไอ้กลัวกูถูก
กลัวกูถูกกลัวมาแล้วนั่งขัดสมาธินั่งบ่อยจะตายทำไมเขียนไม่ถูก เอ้ยแป๊บนึง
เฮ้ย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 
กูเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ได้ไหมครับครูเขาขอเขียนเพิ่มหนึ่งตัว
ขอเขียนเพิ่มตัวหนึ่ง
ไม่ได้ครับมันผ่านไปแล้ว
เอานักเรียนสุรเชษฐ์ทำอะไรอ่ะ สุรเชษฐ์
เฮ้ยครูครูผู้ช่วยครับอย่า
ขัดสมาธินะครับผมเปิดเลยครับ ไอ้ว่ามันเขียนที่อะไรวะ
มันอยู่เนี่ย
แล้วตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยขอไข่
คำตอบที่ถูกต้องเนี่ย
เป็น
ไอ้คือครับผม
โอ้
ไอ้เหี้ยกู้จะเขียนแบบมันไอ้สัตว์แต่กูเติมไม่ได้แล้วครูไม่ให้กูเติมอ่ะ
โอ นี่มันแอบลอกกู
อ่ะไอ้เคอร์ได้คลองที่หนึ่งนะครับตอนนี้มีหนึ่งหนึ่งศูนย์โอเคมาคำต่อไปอุปโลก
อืม
ครูดีนะกูรอด
โลกหรือโลกโลก
ไอ้ครูเสิร์ชเน็ตทำไม
ซ้ำหมดแล้ว
ไม่ก็เราเล่นสามรอบมึงก็ไปเอาคำเอาคำคำศัพท์บทสี่มาดิ
ไอ้เหี้ยมันง่ายแต่คำนวณอย่างเงี้ยประปาอย่างเงี้ยแต่ใครเขียนถูก
เดี๋ยวกูเขียนผิดโชว์
เฮ้ยเหมือนมึงจะถูกว่ะกูลืมคำกอไก่ไปได้ไงวะกูนึกถึงแต่คอควาย
แต่ลุงพูดมันได้ยินหมดเนี่ยเฮ้ย
ไอ้อะมันมีคอคอคอสังคังอยู่
ขอสังคัง
คอระฆังหรือเปล่า
เอามาเปิดเลยครับคำว่าที่อะไรนะ
อุปโลก
ฮัลโหล
อุปโลกมา คำตอบที่ถูกต้องเนี่ย เดี๋ยวมึงมีทำไมมึงมีของอุปโลกไว้ครับ
มันต้องอันอันที่เขียนเสร็จอะอันใหญ่สุดอะนะ
ไม่มีใครถูกเลยครับผม
อืมนะ
มันต้องเป็นตัวอะไรต้องเป็น
เขียนไงวะ
ตัวจริงนะเขียนไง
ตัวอะไรตัวท้ายอะ
มันต้องเป็นมันต้องเป็นอุบใช่ไหมอ๋ออ่างสระอุปอปลาแล้วก็สระโอลอลิงกอไก่นอหนูกรัน
เออ เออ โอ้โหไอ้ที่มันยากนะมันนอนหลุมกลันเนี่ย
มีนอนหนูกรันด้วย
คราวนี้มันต้องชิงอะไรวะเนี่ย
เสียงหลังกล้องนะ
อ๋อชิงชิงที่โหลใช่ไหมอ๋อไอ้
ไม่ที่โหล
สิ่งที่สาม
อ้ำที่โหล
มีแล้วไอ้อ้ำที่โหลต้องชิง
สิ่งที่สาม
เออชิงที่สาม
ที่สามสองหลังฉุบอะ
ฟังนะ
เป่าชุบดิ
เอาเป่าเลยเหรอ่ะ
เป่าเลย
หนึ่งสองสามอ้าวเอ้ยมันออกช้า
ไอ้พวกก้อน
มันออกเร็วอ่ะกูไม่ทันตั้งตัว
เอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
เอ้ามึงเอาใหม่อีกเหรอ
มันจะช้าเมื่อกี้เห็นในกล้องอยู่
เอามาเอา
มึงแอบไว้หลังหลังตัวเอง
อ่ะ
เออแล้วเอาเอาค้อนกระดาษกรรไกรอะ
เอาตั้งไว้เลยนะ
สามสองหนึ่ง
เออ
กูชนะ
เอามาสรุปรอบสองมีใครที่หนึ่งนะเออ
ไอคือไอฟิล์ม
ไอฟิล์มที่สองฟองที่สามอ้ำที่สี่
ครับ เออ
ไอฟิล์มยังไม่โดนเลยนี่หว่า
เออกูเก่ง
มารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสาม
กูไม่มีกระดาษจะเขียนแล้วมันทะลุหมดแล้ว
เอานี่ดิ
คำแรกนะครับของรอบสามคำว่าจลาจล
โอ้ยชิวอย่างง่ายอ่ะ
กูเขียนบ่อยไม่ได้อยู่ในค่ายเนี่ย
เขียนบ่อยจัดแม่งให้กูเขียนกูมีน้ำหน้าด้วยว่าพลพลแล้วก็เขาเรียกเฮียไม้เฮียอะไรนะไม้เงี้ย
ไหนละ
คำว่าจลาจลครับเปิดเลย
เออ กูว่าถูกหมดว่ะง่ายๆสรุปแม่งผิดหมดเลย
คำตอบที่ถูกต้องนะครับไอ้อ้ำถูกคนเดียวครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเหรอมันต้องมีกระลันเหรอ
เฮ้ย
จลาเป็นลอลิงนะครับผมคำว่าจลาไม่ใช่รอ
ไม่มีไม่มีลอลิงจะลาลอลิง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รอเรือ
เรือนะครับ
ไม่จริงเอ้ยตอนแรกกูจะรอลิงแล้วแต่กูไม่เชื่อตัวเอง
เอ อ ไอ้เหี้ยเราโดนแล้ว
เอาละครับ
กูคิดว่ากูคิดว่ากูไม่น่าถูก
คำต่อไปนะครับสลิมครับผม
สลิมสลิมที่เป็นกระต่ายปลาห่อกันเหรอ
โดดมายิงอะ
กูว่าคำนี้ไม่มีใครถูกเพราะมันต้องเติมการัน
ฮะ
คิโมะ
ไม่เติมมีสลิมไม่มี
ไอ้เหี้ยในหัวกูมันเป็นอีกคำหนึ่งนะเว้ยแต่กูเลือกที่จะเขียนอีกคำหนึ่งออกมา
กูว่ากูกูว่ากูถูกอ่ะเหมือนกูเพิ่งเห็นคำนี้มาเมื่อไม่นานเนี่ย
โอเคมาสลิมนะครับเปิดเลยครับผม คำตอบที่ถูกต้องนะครับไม่มีเลยครับผม
เอา
เฮ้ย
ไอฟิล์มไอฟิล์มเกือบถูกนะเนี่ย
เออกูว่า
จริง
เป็นขนมสลิมเหรอ
กูว่ากูเขียนเกือบถูก
ๆจริงๆมันต้องเป็นซอโซ่
เอาก็เป็นขนมสลิมนี่หว่า
อ๋อเป็นซอโซ่ เออ
ไอ้เหี้ยสิ
เฮีย
เอาเฮ้ยก็สลิมมีคำเดียวเฮ้ยคุณหมายถึงอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยคำ เอ๊ะกูคิดถึงไอ้บู
กูเห็นเป็นสอเสือแสดงว่าไอ้เฮียร้านเฮียนั่นพิมพ์ผิดเหรอ จำได้ตอนกูอยู่ในค่ายกูเห็นขนมซาลิมแต่กูจำไม่ได้ว่ามันตัวเฮียอะไร
คำต่อไปนะครับเป็นสัตว์ครับผมงูสวัสด์
งูสวัสด์มันเป็นสัตว์เหรอวะมันไม่ใช่โรคเหรอวะ
มาเป็นโรคไง
โลกไอ้เฮีย
เออ
มึงสัตว์ตัวไหนเป็นโลกไอ้เฮีย
เออ มันเป็นโรคไม่ใช่เหรอวะเอาเอาครูมาดูใบใบประกอบวิชาชีพดิ
มันจบมาได้ไงวะ
คือถ้ากูไปลงแข่งอ่ะกูที่หนึ่งทุกเกมนะเนี่ยกูโม้
ก็มึงรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ก็มึงเตรียมอ่ะมึงเป็นคนเตรียมคำอ่ะมึงเขียนไง
กูไม่รู้กูไม่มีในหัวเลย
เปิดเลยครับคำว่างูสวัสด์
ไอ้เหี้ยมึง
ทำไมมันเริ่มเล็กลงวะ
<laughs> มึงพับแบบโฟกัสจุดจัดเลย
เออ
งูสวัสด์คำตอบที่ถูกต้องไอ้ฟิล์มไงฟ้องครับผม
เออดอนเด็กเฮ้ยมึงมาต่อเต่าจากไหน
เฮ้ย
กูมีการันด้วยเลย
เออ
สามคนนะครับ
ก็เมื่อกี้กูถามไปหยิบปากกาเห็นมันต่อเต่ากูเลยต่อเต่า
ไอ้คือ
นี่แอบลอกนี่
ซะ
ไอ้เหี้ยโจมึงลอกยังไงของมึงเนี่ย
ไปด้วยกันเลย
คำง่ายๆนะครับคำว่ากระเทยครับผม
แม่แม่ก็เอาคำอะไรมาเนี่ย
อืม
ไอ้เขียนถูกปะวะที่หายละ
แกก็กระดาษมึงไม่มีที่แล้วมึงเปลี่ยนไหม
คำว่ากระเทยนะครับเปิดเลยครับผม
กระเทย
กะเทย
คำตอบที่ถูกต้องนะครับผมไอ้ฟิล์มเมเกอร์ไอ้อ้าวครับผม
อื
กระเทย
เฮ้
แม
ไม่มีรอเรือ
ย
่เราถูกกันนะไหม่แม่
มแม ตัวแม่นะแม่
เจอกันแม่
อ่ะตอนนี้ได้ได้ผู้ชนะแล้วไอ้อ้ำกับไอ้ฟิล์มอ่ะปังฉุบที่ใครได้ที่หนึ่ง
แม่เหี้ยอะไรสัตว์ เอาเอากูก็โดนอยู่ดีนี่เฮีย
อ๋อก็มันแม่ก็ว่า
เว้ยเฮ้ย
<laughs> มึงจะได้ตีใครเพราะว่าไอ้ไอ้เคอร์ที่โหล
อ่า เขย่าสามเขย่าสาม
ไอ้ฟ้องที่สองที่ที่สาม
ไอ้เออเอ้ยเอ้ยตัวแทนเหรอไอ้ครูออกไปดิกูช่วยครูเนี่ย
เอา เอากูมีแต่คอนด้วยหนึ่งสองค่ะ
หนึ่งสองสามเอ้ยในช้าเอาใหม่
เอาไปหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเฮ้ยกูสับได้เหรอใครกูตีใครอ่ะ
เออมึงได้ที่สอง
กูที่หนึ่งเคยตีฟอง
ชิงที่สามที่สี่กันเอ้ย
ทีที่สามที่สี่ที่อะไรฟองไม่หนึ่งคะแนนไอ้เคอร์ศูนย์
เออใช่ไอ้ฟองที่สามไอ้เธอที่สี่
เฮ้ยกูมีกูถูก
ใช่เหรอ
โอ้เนี่ยคนละหนึ่งมันต้องชิงกัน
อ๋อคนละหนึ่งมันต้องชิงอ่ะ
เอามา คำว่าปฐมนิเทศนะครับผม
ถามผม ปฐมนิเทศ
ปฐมนิเทศ
ว่าถมอะแน่ไปจากถมดินนะ
เก็บเอง เออ
เอามาปฐมนิเทศนะครับก่อนจะเปิดขอดีกรีกันจบอะไรกันมา
กูเด็กคิดตอนแรก
สี่สิบยังไม่จบ
ยังไม่จบคำนี้
แต่กูเป็นคนไทยกูเป็นคนไทยมายี่สิบเอ็ดปี
เอามาเปิดเลยครับปฐมนิเทศ
ปฐมนิเทศ
เฮ้ยคิดหนัก
เสมอนะครับผมแม่ ที่สามที่สี่นี่เคี้ยวยาก
เขียวยาก
ไอ้เหี้ยเขียวไปกูโดนตีอยู่ดี
เอามาคำต่อไปคำว่าวิ่งเปรี้ยวครับผม
วิ่งเปรี้ยวมันก็วิ่งกับเปรี้ยวป่าวะ
เอาวะวิ่งเปรี้ยวครับผม
โดนมากินฟรี
แม่ผิดหมดทุกคนนะครับ
โอ้ยเล่นต่อ
เขียนไงวะ
ไม่ใช่อ่ะ
มันต้องเป็นลอลิงป่ะ
ไม่มันคือมันไม่มีรอเรือ
เปรี้ยวไปเลยนะ
เปรี้ยวลองคิดดูว่าถ้าคำมันเขียนง่ายขนาดนั้นมันจะไปอยู่ในนี้ได้ไง
อ๋อ
เออ
แล้วทำไมทำไมถึงต้องไม่มีแล้วทำไมทำไมถึงต้องไม่มีเราเรือครับครู
กูกูวิจัยมาแล้ว กูกูวิจัยมาแล้ว
เพราะรอเรือมันวิ่งไปก่อน คำนี้เนี่ยกูว่าต้องมีคนหนึ่งที่ถูกคนหนึ่งที่ผิด
กูว่าแม่งลิงลิงอยู่ในเรือชัวร์
มุกตลก
อ่ามุกมุก
เฮ้ยกูใช่ปะเนี่ย
เอาเอ้ย
เริ่มไม่มั่นใจ
เอ้ยมึงมั่นใจดิมึงต้องมึงต้องบัฟต้องบัฟ
กูใช่ชัวร์
มุกตลกนะครับเปิดเลยครับ
เอ้ยมึงกลับหัวไปละ
ดูดู
ดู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 ให้ดูให้ดูคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยไม่เหมือน
เฮ้ย
ผิดครับผม
มึงก็ผิด
ไม่มึงก็ผิดไม่ใช่เหรอ
มึงอะผิด
มึงก็ผิดเขาไม่ใช่คอไข่นะเว้ย
ชนะเว้ย
ไม่ก็อันนี้กูเล่นมุกตลกไง
อ๋
อ๋อ
กูอะ
อ
อะไรมุกตลกของจริง
อยากให้อยากให้ฮาอยากให้ฮาไง
ฮา
เอาไปไปอยู่ที่สี่เลยมึงอะ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน
แม่หนูยังไม่เคยตีอย่างนี้เลย
สอน
เฮ้ย
ผมตั้งใจครับครู
ยกอกอึ๊บ อึ๊บใครเป็นคนแรกครับ
เอามารอบแรกรอบแรกสองตีสามครับนักเรียนออกมานักเรียนออกมา
นักเรียนครับ
ใครโดนตีก้าวไปข้างหน้า
ทำผิดต้องยอม
เอา
เฮ้ย
เอาละครับ
เฮ้ย นักเรียนพกอะไรมาเรียนเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรครับครู
เฮ้ยมันสู้กูแล้วเนี่ยแล้วกูตีมือซ้ายไม่เจ็บหรอก ไม่โดนมึงหลบอย่าหลบนะครับนักเรียน มันเจ็บเหี้ยเลยเลยไอ้สัส
เอามาหนึ่งตีสี่
อืม
เฮ้ย
เอ้ยเราขอเราขอเช็คก่อนนะ
เฮ้ยก็ดูไม่น่ามีอะไรนะ
อืม
มึงมึงเล่นหลบบอก
อะไรก็ดูไม่น่าพอเฮ้ย
หลังผมยุ่งอะไร
พบเหี้ย
อย่าหลบนะครับนักเรียนไม่หลบนะครับ
ยังดัง
มึงเจ็บเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะ
เอามารอบสองรอบสอง
เอากูอีกนี่
สองตีสามครับ
ตัวเดิม
สองตีสาม
รอบสองไอ้เธอที่หนึ่งไอ้ฟิล์มที่สองนี่กูที่สามแอมที่สี่
เออไอฟิล์ม
มึงอะโดนก่อนเลย
มึงอะโดนก่อนเลย
ไปโดนตีไหมครับอยู่ไต้หวันเนี่ยอะไรนะ
อ่ะ
看你的中文
อะไรนะ
ผู้เขียนไม่รู้เรื่อง
พูดเหี้ย一二三四五六七八九
กูเอียเซเอียซันสึ
อ้าวมึงเอาสามทีใช่ไหม
เฮ้ย
เก่งไว้นะครับนักเรียนเก่งไว้เจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียว
อย่านะ
ทันทีเดียวเลิกเลยถ้าถ้าทำดีทีทำดีทีเดียวเลิกเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเด้งรับ
มึงยังกลัว มึงเด้งรับด้วยเหรอ อืมเจ็บนิดเดียวครับเจ็บนิดเดียวนักเรียน
ไอ้กระดองที่นี่อีกแล้ว
เฮ้ย
ตีขามัน ยังไม่
ตีตี
ตี
โอ้ย
เอามารอบที่สามรอบสุดท้ายนะครับ
มึงมีอีกรอบอีกเหรอ
สองตีสาม
เอากูตีนี่
เอาได้ตีแล้วนะครับ
อยู่ไหนอะ
เอ้ยไอ้มึงตีเลยมึง
เช็คลมเช็คลมไล่ลมก่อนไล่ลมก่อน
เอ้ยไล่แรงโอ้ยไม่ใช่แล้ว
อะไรนะ
โคเชียน
โคชีเอง
เช็คงาน
เฮ้ยมึงเอาโฮมรันเลยเหรอ
ผมรันเลย
เฮ้ย
อ่าครับก็จบแล้วสำหรับ TRRIN บ้านนี้นะ
เฮ้ยนี่หว่า
มอบ
จ้าครับ
เฮ้ย
มอบลุก
เฮ้ยเออ
มอบ
สั่งเลยสั่งเลย
ลุก
เหนื่อยกว่าโดนตี
เจ็บตัวเจ็บตัวในพื้นอ่าฟังในท่าทีนะครับนักเรียน ตาม ลุกได้ครับนักเรียนลุกได้ม็อบ
เอาทำร้ายกูมึง
มึงมึงลุมช่วยกันตีไอ้ฟิล์มอะ
ไม่กูตีมึง
ไม่บอกว่า
มึงตีกูดิร้อย
จานนั่นแหละ
มาหันหลัง
เอาเอาเอาจะไปไหนกลับมานี่
ไม่ใช่ คิดโจทย์ที่อะไรมา
ให้กูเขียนอะไร
โจทย์อะไร
เรียนจบกี่ปีแล้วภาษาอะไรเขียนไม่ถูก
ผมรันผมรันให้ก่อน
โอ๊ยตีหน้าตัวเอง
ก็นักเรียนจำไว้นะทำกับครูอย่างนี้นะมันมีเวรกรรมมีจริงนะนักเรียน
ตีแม่งเลย
กับ เรื่องกรรมจริง
อ้า อย่าทำเพชรพลอย
อย่าทำให้พอ
Rejection โอ้ยเหี้ย
We did it!